ဆက်လက်ပြီးကြားနေတဲ့အသံက Let's Say ကျန်းမာရေး
မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะ พวกเรานิสิตสาขาวิชาภาษาพม่า คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร แคทรุ่งรัตนาจันเพ็งค่ะ
และผมแซมยุรนันท์ครับ ขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการ Let's Say ကျန်းမာရေး Podcast ครับ
รายการนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาภาษาพม่าในงานการแพทย์และสาธารณสุข ดังนั้นรายการของเรานะคะ จะมาแชร์ความรู้ด้านสุขภาพ การแพทย์ เคล็ดลับการดูแลสุขภาพต่างๆ เป็นต้นค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยชื่อรายการของเรานะครับว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวพวกเราจะขออธิบายกันสักเล็กน้อยนะครับ โดยคำว่า let's say มาจากภาษาอังกฤษที่หมายความว่ามาพูดกันเถอะหรือเริ่มพูดกันเถอะ และคำต่อมาที่ออกเสียงแปลกๆ ก็คือคำว่าကျန်းမာရေးมาจากภาษาพม่าที่แปลว่าสุขภาพ ดังนั้นเมื่อเรานำมา mix กัน ก็จะแปลรวมๆได้ว่ามาพูดคุยเรื่องสุขภาพกันเถอะ โดยมีการสอดแทรกการใช้ภาษาพม่าในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยนั่นเองครับผม
โอ้โห เลิศไปเลยค่ะพี่แซม มาถึงจุดประสงค์ของการทำรายการของเรานะคะ จุดประสงค์ในการทำรายการพอดแคสต์ของพวกเราเนี่ย ก็เพื่อการนำเสนอความรู้ข้อมูลทางการแพทย์และสุขภาพที่น่าสนใจ พร้อมกับสอดแทรกความรู้ด้านการใช้ภาษาพม่าเบื้องต้นไปตลอดทุกๆ EP เลยนะคะ รายการของพวกเราเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายหมวดเลย ตามหมวดที่น่าสนใจ เช่น หมวดโรค ยา เคล็ดลับการดูแลสุขภาพ แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
น่าสนใจมากเลยครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับภาพรวมของแต่ละหมวดกันดีกว่า ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โดยเราจะมีตัวแทนจากแต่ละหมวดมาแนะนำเป็นน้ำจิ้มให้กับคุณผู้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ แคทนะคะ เป็นตัวแทนจากหมวดโรค สำหรับ part ของพวกเราเนี่ยจะมีชื่อว่านอนซมอยู่เมียนมาทำยังไงดีนะ ในหมวดนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโรคที่สามารถพบได้บ่อยนะคะ ในช่วงวัยรุ่นวัยทำงานของพวกเรา โดยจะมีการสอดแทรกคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อโรคในภาษาพม่าอย่างง่าย แล้วก็เพื่อเป็นการให้ความรู้นะคะในภาษาพม่าเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่กำลังศึกษา หรือว่ามีความสนใจในภาษาพม่าค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีการนำเสนออาการวิธีการป้องกันโรคต่างๆ รวมถึงมีการนำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับอาการของโรค เพื่อให้ท่านผู้ฟังนะคะได้เพลิดเพลินไปกับการเรียนภาษาพม่า แล้วก็ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับสุขภาพไปพร้อมๆกันกับพวกเรานิสิตภาษาพม่านะคะ
ส่วน part ของพวกเรานะคะ มีชื่อว่าเก่งแค่ไหนก็ต้องกินยาค่ะ ใน EP นี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านที่ควรมีไว้ติดบ้านค่ะ เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น รวมไปถึงวิธีการทานยาค่ะ โดยพวกเรานะคะได้นำคำศัพท์ภาษาพม่าที่น่าสนใจ ซึ่งคุณผู้ฟังนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น ยาแก้ปวด ยาแก้ไข้เรียกว่าอย่างไร ยากินก่อนอาหาร ยากินหลังอาหารเรียกว่าอย่างไรนะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเรียกน้ำย่อยเบาๆค่ะ ฝากคุณผู้ฟังรอติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะใน part ของพวกเรานะคะ เป็นเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ โดยพวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับการดูแลการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยตนเอง กรณีเจ็บป่วยเล็กน้อย ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน เช่น โดนแมลงกัดต่อย และอาการแพ้ต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้พวกเรายังมีคำศัพท์ภาษาพม่าเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล พร้อมตัวอย่างการสนทนาอย่างง่ายมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยค่ะ รอติดตามรับฟังและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะคะ
ครับ ปิดท้ายแบบตัวมัมด้วย EP ที่มีชื่อว่า จะเป็นตัวแม่ต้องดูแลสุขภาพ ใน EP นี้นะครับ พวกเราจะนำเสนอเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพง่าย ๆ และการเตรียมตัวก่อนไปตรวจสุขภาพครับ ซึ่งพวกเราได้รวบรวมประโยคภาษาพม่าที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่อยู่ในสายงานด้านสุขภาพ ซึ่งต้องพบเจอกับผู้รับบริการชาวพม่า รับรองว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยครับ อดใจรอ EP นี้อีกอึดใจเดียวนะครับ ระหว่างนี้ฝากติดตาม EP ของเพื่อนๆด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำแต่ละหมวดแหมแต่ละตอนเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับยังไงคุณผู้ฟังช่วยติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่แซม ต้องขอบอกคุณผู้ฟังก่อนนะคะ ว่าเนี่ยเป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้น รอติดตามชมฉบับเต็มได้เลยนะคะ แล้วคุณผู้ฟังนะคะสามารถติดตามรายการ Let's Say ကျန်းမာရေး Podcast ได้ทางช่อง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook Podcast Let's Say ကျန်းမာရေး อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราต้องขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ episode หน้าผู้ดำเนินรายการจะเป็นใครกันบ้างนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ขอเรียกน้ำย่อยคุณผู้ฟังให้ได้ทำความรู้จักกับภาษาพม่ากันสักนิดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิดทุกคนต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆหมั่นสวมแมสภาษาพม่าพูดว่ายังไงล้างมือบ่อยๆภาษาพม่าพูดว่าละโกมาจากคณะซีบาละโกมาจากคณะซีบาส่วนการสวมแมสหรือใส่แมสนะครับพูดว่าแมตะโบมะเมได้หนอแมตะโบมะเมได้หนออย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตาตา